न मोतस भतो पुञ्जानि परलोकसमितिथानिनन्ति อิมัตสัรมะปริยายัตสะอัโทสาทายสมันเตหิสกจังธรรมโมโซตบูติณันี้อัตมาจะได้แสดงธรรมมีกถาพันลนาคำสนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องเพรันดับสติปัญญา เพิ่มพูนความรู้ความฉลาดของพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาพาก,กันบำเพ็ญกองการกุศลเพื่อที่จะปฏิบัติตนตามทํานองครองธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นปผลเป็นประโยชน์แก่ตนทั้งในชาตินี้และชาติหน้าวันนี้อาจมา มีความประสงค์ที่จะพูดหรือเทศนาเรื่องพระเจดีย์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเพราะพระเจดีย์นั้นบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือพระเจดีย์พระเจดีย์ในพระพุทธศาสนานี้ท่านกล่าวไว้หลายประการ อุเทสเจดีคือพระพุทธรูปสถูปเจดีคือองค์พระเจดีเป็นองค์ใหญ่องค์เล็กบริขารของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าปร,ริขารเจดีก็เป็นเจดีอันหนึ่งเหลือที่ประสูตร,ตรสรุปปรินิพานสังเวชนิยสถานสี่ตำบลนั้น ก็ถือว่าเป็นเจดีอันหนึ่งละฉะนั้นเจดีจึงหมายถึงที่สัก,กระบูชาที่สูงสุดพวกเราท่านทั้งหลายการสร้างพระเจดีที่พวกเราพากันกระทำนั้นหมายถึงเจดีที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุนั้นก็คือเป็นที่สักการบูชาแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประการหนึ่งเราท่านทั้งหลายการที่เรามีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราได้พากันปฏิบัติอยู่นี้จะเป็นศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี ทานก็ดีสินก็ดีภาวนาก็ดีมีวัดวาอารามมีพระสถูปเจดีหรือมีพระสองฆ์องค์ข้เจ้าภิกษุสามเณรมีอุบาสกมีอุบาสิกามีวัดวาศาสนาต่างๆนั่นเกิดขึ้นมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เป็นพระบรมศาสตร์สันตดาของเราทั้งหลายได้ทรงบัญญัติธรรมะไว้ให้พวกเราปฏิบัติซึ่งพวกเราได้ปฏิบัติตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นี่คือผลงานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสร้างบาร,รมีของพระองค์มานั้นถึงสีอาสงไขยแสนกับ แต่ลายชาติที่พระองค์บำเพ็ญบารมีนั่นเหลือหลายบางครั้งพระองค์ต้องเอาชีวิตเข้าไปแลกเช่นอย่างเห็นเสือหิวโหวยโยนในเหวพระองค์ก็โดดตัวของพระองค์ไปในเหวให้เสือมันกินเสียบางครั้งนั่นพระองค์ต้องให้ทานลูกให้ทานภรรยาให้ทานทรัพย์สินสมบัติ ถูกขับไล่ออกจากเมืองด้วยการบริจาคทานเป็นอันมากในเรื่องของพระเวชสันดรก็ดีในแต่ละชาติแต่ละครั้งนั้นพระองค์ต้องได้ทรมานตัวของพระองค์อย่างยิ่งยวดแม้แต่ในชาติสุดท้ายที่พระองค์จะได้ตััสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นก็ยังต้องมาบำเพ็ญทุกระกิริยา ด้วยการอดอาหารเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหกปีร่างกายของพระองค์ก็สุบสิทธิ์เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกุกคเวทนามหาศาลที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นธรรมะที่ได้ถูกกลั่นกรองออกมาให้พวกเราปฏิบัติส่วนนั้นจะเป็นส่วนการนั่งสมาธิก็ดีส่วนนั้นจะเป็นส่วนการจำศีลก็ดี ส่วนนั้นจะเป็นการส่วนที่จะเมตตาคือเฉลี่ยวความสุขของตนแบ่งปันแก่บุคคลผู้อื่นด้วยการบริจาคทานก็ดีส่วนเหล่านี้นั้นเป็นบัญญัติหรือเรียวกว่าเป็นพุทธ,ธบัญญัติพระองค์บัญญัติธรรมะต่างๆเอาไว้นั้นไม่ใช่บัญญัติเพื่อบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่พระองค์บัญญัติให้แก่สัตวโลกทุกคนให้พากันปฏิบัติแล้วจะได้ความดีความดีนั้นเราเกล่าวกันว่าเป็นบุญเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลการเป็นบุญเป็นกุศลนั้นไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นบุญกุศลเป็นส่วนที่เรามองเห็นทุกระยะ เมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็พบบุญพบกุศลเมื่อเราเกิดขึ้นมาเราก็ต้องพบบาปอกุศลบาปนั้นมันเป็นยังไงบุญมันนั้นมันเป็นยังไงบาปนั้นก็คือความทุกข์ความยากความลำบากความกระวนกระวายความเสียหายความไม่สมความปรารถนาปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมความปรารถนาเป็นทุก ฆ่าตัวตายบ้างกินยาตายบ้างฆ่าฟันลันแทงกันตายบ้างทะเลวิวาทกันบ้างอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าส่วนหนึ่งของบาปเมื่อเรามีความสุขมีความสบายมีความสามัคคีมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีร่างกายสมบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้สมความประสงค์ อันนี้เรียกว่าเป็นบุญเพราะฉะนั้นคนเรามีความแตกต่างกันเป็นอันมากเพราะเหตุที่คนสร้างบุญมาก่อนก็มีบางคนสร้างบาปมาก่อนก็มากเมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ก็แสดงถึงความแตกต่างกันให้แลเห็นว่าบุญนั้นให้ความสุขแก่บางคนอย่างไร บาปนั้นให้ความทุกข์แก่บางคนอย่างไรเราไม่ต้องไปมองที่อื่นที่ไกลลอดตัวของเราก็จะมองเห็นทั้งบาปและทั้งบุญเจือปลกันอยู่มากมายกายกองด้วยเหตุเช่นนี้เองพระพุทธองค์จึงได้ทรงกันกลองธรรมะของพระองค์นั้นเพื่อที่จะเอาเข้ามาชลมจิตใจของมนุษยชาติ ให้มนุษยชาติทั้งหลายนั้นมีจิตใจโอนอ่อนลงมาจากความเป็นผู้แข็งกระด้างจากความเป็นผู้มีบาปหนาปัญญาโหดหรืออะไรต่างๆนั้นให้กลับกลายมาเป็นผู้อ่อนโยนอ่อนน้อมให้กลับกลายมาเป็นบุคคลผู้ที่มีความละมุนละไมละลึกถึงคุณความดีต่างๆนี่คือ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เข้ามาชําระสะสางจิตใจของมนุษย์ที่เ,เรียกว่ามีเป็นปุถุชนมีความหนาแน่นไปด้วยหนาแน่นไปด้วยอาสวะกินเลสต่างๆเหล่านั้นและธรรมะนี้เองที่จะเข้ามาค่อยกระเทาะหรือเรียกว่าค่อยแกะค่อยเกลา ใจิตใจของมนุษย์นั้นให้เกิดความให้เกิดบาปรกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้มันบรรเทาเ,าเบาบางลงไปตามลําดับเราก็มองเห็นในตัวของเราแล้วว่าเราเข้าวัดเข้าว่าเราจําศีลเราภาวนาเราเข้ามาบวชเป็นพระเป็นเนนต่างก็ได้พากันได้รับการขัดเกลาจากคําสอนของพระพุทธเจ้าจากความเฮี้ยมโหด มากลับกลายเป็นคนที่มีความอ่อนละมุนเช่นเดียวกันกับพระอังคลิมนันอังคลิมันโจรน,นั้นมีมือถือดาบเรียก,กว่ามือเปื้อนเลือดฆ่าฟันมนุษย์จิตใจเหี้ยมโหดอย่างทารุณโหด้ายเห็นใครไม่ได้หันคอมันหมดจนกระทั่งได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนอันนี้ ในที่สุดเมื่อได้ธรรมะคําสอนของพระพุทธเจ้าชโลมเข้ามาไปในจิตใจของอท่านอังคุริมานแล้วท่านอังคุริมานก็กลับกลายเป็นจิตใจที่อ่อนน้อมและละมุนละไมมีความเมตตาเป็นที่ตั้งและมีจิตใจเผื่อแผ่อรีมีจิตใจที่จะแสดงธรรมและมีจิตใจที่จะช่วย งานพระพุทธศาสนาเผยแพร่ธรรมะเรียกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนานี้จึงเรียกว่าเป็นธรรมะที่มีความสูงมีความละเอียดมีความดีใครปฏิบัติแล้วผลนั้นไม่ได้ไปไหนกลับคืนมาหาใจของเราทุกทุก,ทกระเบียดนิ้วเพราะฉะนั้นการที่ จิตใจของเราบางครั้งที่จะต้องถูกห่อหุ้มไปได้วยกิเลสแล้วแหละเป็นผู้มีโทโสโมโหแล้วมีความอาฆาตพยาบาทมีความน้อยอกน้อยใจสารพัดหรือเรียก,กว่าความอิจฉาต่างๆมันเกิดขึ้นภายในจิตใจเหล่านี้สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกบันหรือเรียก,กว่าถูกทำลายไปด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าชำระไปถึงแม้มันไม่หมดมันก็ค่อยลบลงไปเรื่อยๆไปถ้าลบลงไปเรื่อยๆไปแล้วนี่จิตใจของเราก็จะกลับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์เรียกว่าบริสุทธิ์ขึ้นมาอย่างที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เราได้อย่างที่ได้ยกตัวอย่างท่านพระอังคลิมานโจรถึงแม้ว่าจะเป็นโจรฆ่าคนนับไม่ถ้วนแล้วก็ยัง ได้มารับคำสอนจนกระทั่งจิตนั้นเกิดความผ่องใสบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นไม่มีกิเลสก้อนใดที่ธรรมะของพระพุทธศาสนาที่จะกำจัดไม่ได้ไม่ว่ามันจะก้อนใหญ่ไม่ว่ามันจะก้อนเล็กไม่ว่าจะเป็นความใหญ่ของกิเลสเพียงใดไม่ว่ามันจะดำมืดของกิเลสแค่ไหน รำของพระพุทธเจ้านั้นกำจัดได้หมดให้มีก้อนมีแค่ไหนก็ตามชั่วแต่ว่าเราจะกำจัดมันหรือไม่เท่านั้นถ้าเราจะกำจัดมันแล้วเราจะต้องกำจัดมันได้ผู้ที่จะกำจัดมันนั้นก็คือตัวเราตัวเรานั้นแม้จะมีอายุน้อยกว่ากำจัดได้อายุกลางคนก็กำจัดได้อายุแก่ก็กำจัดได้ คือสามารถกําจัดได้ทำไมเราจะต้องกําจัดมันกิเลสเพราะว่ากิเลสเหล่านี้มันเป็นตัวมนันตัวมันจริงๆจ,จะทำความดีแต่ละครั้งมันยังตามตามล้างตามผ่านอยู่ในบ้านยังไม่พอยังตามล้างตามผ่านอยู่ในวัดอีกด้วยจำเพาตัวพวกกิเลสเพราะฉะนั้นตัวพวกกิเลสนี่มันเหลือหลาย อย่างผู้ที่เข้ามาบวชแล้วในพระพุทธศาสนาโกนผมกนคิวหนุ่งเหลืองหม่มเหลืองมันก็ยังตามล้างตามผ่านอยู่ไม่รู้จะหยุดจกยันเรียกว่าตามเขี้ยวเข็นเข็นข้าเพาอะไรเพราะว่ามันอยู่ในใจมันไม่ใช่อยู่ที่ไหนกิเลสมันตามไปอยู่เรื่อยคุณจะเป็นอะไรเป็นใครที่ไหนคุณก็จะต้องมีกิเลสอยู่ที่นั่นคืออยู่ในใจนะ่ะ เพราะฉะนั้นดำน้ําลงไปเหาะขึ้นไปบนอากาศหนีไปเมืองนอกเมืองไทยหรือมุน่นหนีไปเมืองไหนก็ตามมันก็ตามไปจนได้เพามันอยู่ที่ตัวของเรามันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันจึงหนีไม่พ้นในการที่มันจะต่อตามจองล้างจองผลานเพราะฉะนั้นมีอยู่อย่างเดียวก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้ากําจัดเหนือกว่าทำลาย การทำลายด้วยการใาน้ทานการทำลายด้วยการรักษาศีลการทำลายด้วยการนั่งสมาธิภาวนาอย่างที่เราพากันกระทำอยู่ในขณะนี้และปัจจุบันหมายความถึงว่าเรากำลังทำลายกิเลสอย่าได้ไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นเรากำลังทำลายกิเลสเราจึงต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเกิด ความบายอกสบายใจเกิดความดีสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายเราพากันเห็นหน้ากันอยู่เดี๋ยวนี้มันก็เท่ากันกับว่าเรามีความฝันอยู่อันหนึ่งว่าเราฝันว่าเราพากันเห็นหน้ากันและกันในที่สุดความฝันเหล่านี้มันก็หมดเพราะชีวิตมันหมดไปเมื่อชีวิตมันหมดไปแล้วมันก็เหลือแต่ มโนภาพหรือเรียกว่าคิดไปว่าคนนั้นทําอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้เพราะฉะนั้นชีวิตอันนี้มันก็เหมือนความฝันแต่ว่าความฝันนั้นมันมีสิ่งประจักษ์อย่างสําคัญอยู่อันหนึ่งก็คือใจของเรานี่ใจของเราอันนี้เองที่มันเป็นปกติหรือเรียกว่าเป็นอมตะธาตุมันไม่ตายกับเขา ใจอันนี้มันไม่ไม่มีการตายกับใครไปนรกก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้มาเป็นมนุษย์อีกก็ได้ไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ไปถึงพระนิพพานก็ได้ใจนี่แหละด้วยเหตุอย่างนี้แหละเราท่านทั้งหลายเมื่อเราพากันเห็นกันเห็นหน้ากันอยู่หลัดหลัดแล้วมาตัดช่องน้อยหนีทิ้งข้างหลังนั่งโสกีไม่ได้มีวันกลับมาน้อยหรือมัจจุราชช่างที้อาดกระไรหนาะ อมหิตปลิกชีวาให้ขาดวับดับกระเด็นล่วงไปกี่วันมีโอ้สากผีเน่าฟองเหม็นเนื้ออุ่นกลับมาเย็นย่ำไม่เป็นเหมือนเช่นเคยเขามัดลัดออกแน่นไม่โกรธแค้นนอนนิ่งเฉยใส่ลงไม่ขัดเลยแล้วแต่ทําตามชอบใจเมื่อร่างกายของเราปราศจากจิตใจแล้วมันก็เป็นอย่างนี้คนที่มีความสวยงามสุดแสนที่จะสวย แต่ในที่สุดเมื่อร่างกายนิดคือใจออกจากร่างกายตายไปแล้วความสวยก็หายไปเหลือแต่ความเน่าเปื่อยเหมือนกับพระองค์หนึ่งที่ไปเกิดหลงรักนางศิริมาที่สวยที่สุดในชมพูทวีปสมัยนั้นก็ไม่กินไม่นอนต่อมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนางศิลิมาก็ตายพระพุทธเจ้าก็สั่งอายัดศพว่า ศพนี้เอาไว้เจ็ดวันซะก่อนยังไม่ให้ใครเอาไปไหนให้พระเจ้าพิมพิสารอายัดศพนางสิริมาพอถึงเจ็ดวันแล้วนางสิริมานั้นเป็นเขาเรียกว่าหญิงงามเมืองหากว่าใครจะไปอนอนร่วมด้วยคืนหนึ่งคืนหนึ่ง,งต้องคิดคืนละสี่แสนกหาปณะสนะี่แสนกหาปณะนะก็เรียกว่าล้านสองแสน แต่เมื่อเวลาถึงเจ็ดวันแล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศให้คนทั้งหลายว่าใครอยากจะได้ดังสิริมาบ้างเอาเถอะไม่เอาถึงไม่เอาถึงสี่แสนหรอกเอาแค่แสนเดียวไม่มีใครเอาเอาแค่หมื่นเดียวไม่มีใครเอาเอาแค่พันเดียวไม่มีใครเอาอย่างนั้นเอาแค่ร้อยเดียวไม่มีใครเอาอย่างนั้นเอาแค่บาทเดียวไม่มีใครเอา อย่างนั้นเอาแค่สตังเดียวไม่มีใครเอาในขณะนั้นพระที่ไปหลงรักนางสิริมาอยู่นั่นก็นั่งอยู่ที่นั่นด้วยก็เลยตกใจไะเถอะเอ๋ยเราเนี่ไปหลงรักซากอสบแท้ๆเจ็ดวันแล้วจะมีอะไรเหลือแมงวันตอมเหนาเน่าเหม็นเข้าไก่ก็ไม่ได้พระนั่นก็เลยกลับไปนั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ทําจิตให้สงบบาเพ็ญวิปัสสนาได้สําเร็จเป็นพระอาราหันต์ไปเพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดขึ้นมานั้นที่สุดถึงที่สุดตายเมื่อเป็นเช่นนั้นความดีที่เราทํานี้เท่านั้นที่จะเป็นหลักประกันคือเป็นหลักประกันให้ชีวิตคือตัวของเราหรือจิตใจของเรานี่ไปสู่สถานที่ให้มีความสุขสบาย ก่อนแต่ที่เราจะถึงซึ่งพระนิพพานพระเจดีวัดธรรมมงคลนั้นมีธรรมะโดยรอบของพระเจดีด้านอาทิตย์เหนือนั้นได้เขียนไว้ว่าอิจฉาโลภสมาปัโนโกิงสมโนภวิสติผู้ที่มีความอิจฉามีความโลภจะเป็นพระได้อย่างไรทางด้านทิศตะวันออกนั้น เขียนว่าวิริเยนรุคมัตเจติบุคคลผู้ที่จะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรทิศใต้นั่นเขียนไว้ว่าสจิตะปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังบุคคลผู้ที่มาทําจิตใจให้ผ่องแผ้วชื่อว่าทําตามคําสอนของพระพุทธเ,ทเจ้าส่วนด้านตะวันตกที่เราเข้าทุกวันทุกวันนั่นเขียนไว้ว่า พระวิริยะมงคลมหาเจดีย์พระก็คือผู้ประเสริฐวิริยะก็คือความเพียรมงคลก็คือก็คือความเป็นสิริมงคลมหาก็คือใหญ่เจดีย์ก็คือเจดีย์จึงได้ชื่อว่าพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์สีรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยรัตนโกสินทร์นี้ด้านเิศตะวัน นาตกที่เราพากันมองเห็นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรกับประวัตนสูตรให้แก่ท่านปัญจวัครทีฟังที่มีที่มีอยู่ข้างหลังของพระพุทธรูปของพระพุทธเจ้านั้นก็คือจักรวาลจักรวาลทั้งหมดแสนโกดจักรวาลมารวมอยู่ที่หลังพระพุทธเจ้านั้นมีเส้นสองเส้นครอบ ออครอบจัก,กรวานนั้นก็คือรัศมีของพระพุทธเจ้าสแสดงว่าออรัศมีของพระพุทธเจ้านั้นครอบหมดทั้งแสนโกดจัก,กรวาลแล้วก็ยังมีพระพรหม,มมานั่งฟังเทวดามานั่งฟังมนุษย์มาฟังถ้ามนุษย์พวกใดได้ฟังพวกนั้นก็ไม่ต้องถูกพันธนาการแต่พวกไหนไม่ได้ฟังก็ถูกพันธนาการมือห้อยตรงเตงอยู่มองเห็น ถ้าใครไม่เห็นก็ไปดูได้ชั้นต่ำลงมานั่นคืออุบาสกกอุบาสิกาคือด้านทางขวานั่นเป็นภิกษุเป็นภิกษุณีและด้านล่างลงมานั่นคืออุบาสกอุบาสิกาอุบาสกจะอยู่ทางด้านขวามืออุบาสิกาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือและ อุบาสกอุบาสิกานั้นก็อยู่บนเรือเรือนั้นก็มีตาตานั้นคือปัญญาผู้ที่จะมาเป็นอุบาสกอุบาสิกามาเป็นพุทธศาสนิกชนนั้นต้องเป็นผู้มีตาคือดวงปัญญาถ้าไม่มีดวงปัญญาแล้วเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนไม่ได้ต่ำลงไปจากนั้นคือ,คอดอกบัวสีเหลาดอกบัวสีเหลาก็เหลาที่หนึ่งก็คือ เป็นพักษาแห่งปลาและเต่าพวกเหล่านั้นยกกไปอยู่ต่ําสุดไม่สามารถที่จะฟังคําสอนพระพุทธเจ้าได้ไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้<ม>และอยู่ในกลางน้ำนั่นก็เปรียบเหมือนกันกับคนที่มีอุปนิสัยพอปานกลางเหมือนอย่างพวกเราเราท่านๆพากันทำบุญทำทานการกุศลสวสดมนต์ภาวนาไปไม่ช้าก็จะสำเร็จเหมือนกัน ดอกบัวที่อยู่เสมอน้ํานั้นก็เปรียบเหมือนกันก็พูดที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วออกบวชทุดดองกรรมฐานปฏิบัติไปหรือว่าเป็นฆรวาดก็ปฏิบัติอย่างเทร่งครัดอันนี้ก็ใกล้จะบานดอกบัวที่สูงสุดนั้นคือบานแล้วได้สําเร็จไปแล้วท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหัตอรหันอย่างนี้เรียกก่าดอกบัวสีเหลาในท้างขวามือนั้นก็จะมีสัตว์นรก คนหรือซ้ายมือขวามือก็มีสัตว์นรกที่ทําบาปทํากรรมก็ต้องไปตนกนรกแล้วในตรงกลางนั้นจะมีทางสามสายสายที่หนึ่งก็คือมันตึงเกินไปขาดแล้วสายที่สามก็คือหย่อนเกินไปมันก็เฉสายพอดีพอดีคือสายกลางเพราะฉะนั้นธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าแสดงคือธรรมจกกักรกวรตนสูตรนั้น จึงได้แสดงอริยสัจสี่นั้นเป็น,เป,นเป็นต้นเหตุเมื่อแสดงอริยสัจสี่เป็นต้นเหตุแล้วก็ถือว่าพระองค์แสดงสายกลางทําให้ท่านปัญจวัคคีย์ได้สําเร็จเป็นพระอรหัตอรหันแม้เราพวกเราทั้งหลายพากันปฏิบัติมาก็ได้สําเร็จเป็นพระอรหัตอรหันเป็นลําดับลําดับมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันส่วนด้านตะวันออกนั้นก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้ผจญมัน มันข้างหนึ่งนั่นก็เรียกว่าถือหอกถือดาบไล่แทงพระพุทธเจ้าแต่อีกข้างหนึ่งนั้นหอกดาบก็กลายเป็นดอกบัวบูชาพระพุทธเจ้าเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบารมีทั้งสิบทัศมีฐานะบารมีศีรบารมีจนกระทั่งถึงโอเบขาบารมีรวมสิทก็มีรูปภาพสิท์รูปภาพด้วยกันเรียกว่าบารมีสิททัศจิตใจของพระองค์จึงเปรียบเหมือนกับแผ่นดินเหมือนกับธรณี คือธรณีก็เป็นนางธรณีรีดมวยผมอยู่ท่วมพวกมันตายหมดเรียกว่าจิตใจของพระองค์ก็เป็นธรณีคือเป็นประดุจแผ่นดินเพราะฉะนั้นเจดีนี้จึงเป็นเจดีที่มีเป็นธรรมะความสูงของเจดีก็เก้าสี่เก้าสี่เจ็ดแปดเก้าิส่จุดเจ็ดดเก้าก็คือนวโรกุตระธรรม9้า ก็ได้แก่มรักสีผลสีนิพพานหนึ่งก็เป็นเก้าอริยสัจสีก็คือทุกสมุติไทยในโรธมรักเจ็ดก็คือพุทชงเจ็ดแปดก็คือมรักแปดถ้าเจดีสูงความสูงเจดีก็เป็นธรรมะ,อะลอดเจดีก็เป็นธรรมะภทยในเจดีก็เป็นธรรมะใครอยากจะเข้าปปฏิบัติในเจดีก็เป็นธรรมะใครอยากจะไหว้พระพุทธเจ้าก็มีรอบพระเจดี เรียกว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเพราะฉะนั้นพระมหาเจดีย์ที่พวกเราอุตสาพากันสร้างมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากท่านทั้งหลายก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้องค์พระเจดีย์ก็ยังเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็จะจบแล้วยังเหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็จะสําเร็จแล้วท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสร้าง สิ่งต่างๆที่เป็นผลเป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนาจึงเป็นสิ่งที่สมควรแก่พุทธบริษัทจะพึงกระทำปุญญาเิปรโรกสมิงก็ติดฐาหวนติปานินางบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้าเทศนาวัสานเนอาวัสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออวยพรในทานทั้ง,งายจงประสบด้วยอายุวณนะ สุขภะะอรคยะปฏิพานธนาสารสมบัติปิพัฒนะมงคลชนมาสุขทุกประการจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการะชนียัาทาวริวหาปุราปริเรนติสาขรังเอวเม ว่าอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมทังคิปเมวสมิชะโตสะเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามนิโชทิลโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสภาวะโรวินัสตุมาเตภวัตบตรยโยสุขีติคายุโกภะอภิวาทนาสีริสเนจังุทธาปชาญโยจตารโรธรรมวัฒนตีอายุวันโนสุขัง hạ à, lần làm...